ไม่คิดเลยว่าหออารักษ์จะตกต่ำถึงขนาดนี้ ไอ้หนู เลิกมองเถอะ ที่นี่ไม่มีใครมาหรอก ท่านผู้เฒ่า ท่านรู้หรือเปล่าว่าคนที่นี่ไปไหนกันหมด จะยังไปที่ไหนได้ นอกจากซ่องก็โรงเหล้านั่นละ งานของเราคือการไม่ทำห่าอะไรเลยสินะ เอาแต่ใจกันดีจริง คิดจะไม่เข้างานก็ไม่เข้ากันซะดื้อๆ ต้องหาวิธีเรียกรวมพล ไม่อย่างนั้นเราไม่มีวิธีหาเรื่องตายแล้ว หิมะตก ทำไมไม่เห็นหนาวเลย ต้องเป็นเพราะไอ้แสงคุณธรรมอะไรนั่นแน่ๆ จุจุจุ หนาวตายก็ไม่ได้สินะ แม้แต่จะหนาวตายก็ไม่มีหวัง หือ คุณชายกลับมาแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น เฮ้อ เป็นลมพับไปหน้าประตูบ้านเรานี่ไง ดีนะที่มาเจอไว ไม่งั้นคงแข็งตายไปแล้ว เด็กผู้หญิงตัวคนเดียวเร่ร่อนอยู่ในโลกแบบนี้จะมีชีวิตรอดได้ยังไงกัน คุณชายรับนางไปไว้เป็นสาวใช้เถอะ ให้นางปรนนิบัติพัดวี อย่างน้อยก็ถือว่าช่วยซื้อชีวิตนาง เป็นสาวใช้ สาวใช้ลงทะเบียนทาสด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ จะเอาคนเป็นๆมีชีวิตจริงๆมาเป็นทาสคอยรับใช้ฉันไม่ได้หรอก แม่นาง แม่นางมาจากไหน พ่อแม่ล่ะ ปะ บะ บะ เป็นใบ้ แจ๋วเลย แบบนี้คุณชายก็ไม่ต้องกังวลว่าความลับในบ้านจะหลุดรอดไปได้ บะ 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 เขียนอักษรได้เหรอ ได้โปรดรับข้าไว้ด้วย ข้าจะหิวตายแล้วเจ้าค่ะ เจ้าชื่ออะไร บะ บะ ชวนชวน ที่แท้เจ้าก็มาจากครอบครัวบัณฑิต ที่เสียดายที่ครอบครัวตกต่ำ ทั้งยังประสบภัยพิบัติจึงติดตามผู้ลี้ภัยมาถึงที่นี่ โลกช่างโหดร้าย แม้แต่พื้นที่ให้เด็กสาวตัวเล็กๆอยู่ยังไม่มี คนธรรมดาเนาะ แค่คิดจะมีชีวิตยังดูเป็นความหวังที่เลือนลอย ข้าจะรับเจ้าไว้ แต่ไม่ให้เป็นสาวใช้ และไม่ต้องลงทะเบียนทาสด้วย ถ้าในอนาคตครอบครัวมาเจอ ก็กลับไปรวมตัวกับพวกเขาได้เลยนะ บะแบะ ไม่ต้องไม่ต้อง ตามป้าแม่ครัวไปอาบน้ำล้างหน้า หาอะไรกินก่อนไป หรือจะทำอะไรกับหออารักษ์แล้วก็กษัตริย์โง่ๆคนนั้นดี คุณชาย คุณชาย นางหนูชวงล้างหน้าล้างตาแต่งตัวมาแล้ว อ๋อ คนเดียวกันเหรอ นี่สินะพลังแห่งการเมคโอเวอร์ มีชวงชวงคอยดูแลท่านอยู่ ข้าก็วางใจ ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วนะ หา เหล่าหวงเดี๋ยว ก่อน บอกแล้วไงว่าไม่ให้เป็นสาวใช้ แต่แก่นี่ไม่เคยฟังกันบ้างเลย ชวนชวน วันนี้ดึกมากแล้วไปพักผ่อนเถอะ บะ ชึบ รีบนอนล่ะ ฝันดีนะ จวนเย่ ตอนแรกก็นึกว่าบุรุษในโลกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็แค่หน้าตา ตอนแรกก็นึกว่าบุรุษในโลกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็แค่คนหน้าซื่อๆใจคด หน้าเนื้อใจเสือ แต่คนผู้นี้แตกต่าง เลือกรับเราไว้ในช่วงเวลาที่ทุเรศย่ำแย่ที่สุด ทั้งยังไม่ทำเรื่องสกปรกกับเราทั้งที่ทำได้ คนเช่นนี้เราจะปกป้องไว้ไม่ว่าต้องแลกกับอะไร ภารกิจของเจ้าคืออยู่ข้างกายเขาปกป้องเขาในเวลาที่สำคัญใช้ชีวิตของเจ้า แลกกับชีวิตเขา